เอาละครับวันนี้ผมจะมาสรุปกิจกรรมแสงสีสันแต่งแต้มท้องนภาแบบละเอียดนะครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลมีในทุกท่านด้วยนะฮะมาอยู่กับผมฟ้าขาวไวท์สกายเงื่อนไขการเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับเราต้องมี rank เอ อาร์ ยี่สิบแปด ขึ้นไปนะฮะแล้วก็สำเร็จ quest ดาราใหม่ฉายแสงก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเราต้องทำ quest ทั้งสาม quest ที่เป็นของอีเวนท์ที่เขาให้มาใหม่ด้วยนะฮะคุณผู้ชมเป็นเนื้อเรื่องของอีเวนต์ทั้งสามเนื้อเรื่องเลยนะครับอย่างแรกเรามาดูร้านค้ากิจกรรมนะครับจะมีสามร้านค้าด้วยกันจะใช้สามเหรียญนะฮะในการซื้อร้านแรกจะใช้เหรียญหยกมหัศจรรย์นะครับส่วนร้านที่สองก็จะใช้เครื่องรางสุดประณีตอันนี้เลยนะครับร้านสุดท้ายก็จะเป็นเครื่องรางหยกประหลาดนะครับอันนี้จะมาในอีเวนต์สุดท้ายนั่นเองเนาะกิจกรรมจะมีทั้งหมดสี่แบบด้วยกันนะครับแต่ตอนนี้จะเปิดเพียงสามแบบนะครับส่วนผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเลนี้จะเปิดภายในห้าวันนั่นเองเนาะเป็นการสู้บอสปลาไหลน้ำที่เราสู้ในเนื้อเรื่องของเฉินเหอนะฮะกิจกรรมแต่ละแบบจะให้หยกคนละอย่างกันนะครับอันนี้ก็จะให้เป็นเครื่องรางมหัศจรรย์การรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ก็จะให้เป็นเครื่องรางสุดประณีตนะฮะส่วนเงามหัศจรรย์จะได้เป็นเครื่องรางหยกมหัศจรรย์เช่นเดิมอันสุดท้ายก็คือเครื่องรางหยกประหลาดนะครับโอเคเรามาดูสามแบบนี้ก่อนนะครับแบบแรกเลยเปลวเพลิงแห่งดวงดาวพอเราทำ quest กิจกรรมแล้วนะครับเราก็จะได้อันนี้ขึ้นมาที่หลอมดอกไม้ไฟนั่นเองนะฮะให้เราเข้ามาดูที่ตัวเรานะครับแล้วก็กดวางได้เลยนะฮะมันจะเป็นการเริ่มกิจกรรมแล้วก็กดหลอมดอกไม้ไฟ วันแรกเราจะสามารถหลอมได้สองอย่างด้วยกันนะครับเมฆโปรยปลายสายฝนสีทองกับดาวประดับราตรีสีเงินนะครับสองอันนี้เท่านั้นอันนี้อีกหนึ่งวันนะโอเคเราก็มากดหลอมได้เลยวิธีการหลอมนะครับคุณผู้ชมเราต้องกะจุดอันนี้เอานะฮะพอเราหลอมไปแล้วแล้วมันมาถึงจุดนี้พอดีเราจะได้คะแนนเพิ่มนะครับมันจะมีสามส่วนให้เราหลอมด้วยกันนะครับคุณผู้ชมค่าคงทนนี้ก็คือถ้าเรากดหลอมมันก็จะเพิ่มขึ้นถ้าสิบมันก็จะเพิ่มขึ้นประมาณนิดนึงถ้าสิบสี่ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับเราก็ต้องกะเอาว่าตรงนี้มันใช้ค่าคงทนเท่าไหร่นั่นเองนะฮะเรามาอยู่ในโหมดสีนะฮะโหมดสีปุ๊บเราเลือกค่าคงทนเป็นสิบสี่คือกะเอานะฮะอันนี้แล้วก็กดหลอมปืบเนี่ยมันจะเพิ่มมาละถ้าเราคิดว่ามันน่าจะถึงจุดนี้พอดีก็กดหลอมไปอีกรอบหน้าได้เลยครับนี่ได้คะแนนเพิ่มด้วยคุณผู้ชมถ้าเราหลอมจนตรงจุดนะครับประมาณนี้มันก็จะได้คะแนนเพิ่มแต่ถ้าเราหลอมเลยหลอดไปมันก็จะคะแนนติดลบนั่นเองนะฮะต่อไปมาอยู่ที่ขนาดนะครับอันที่สองขนาดเราจะใช้เท่าไหร่ล่ะสิบสี่ต่อก็ได้ฟึบก็สิบสี่อีกน่าพอดีครับบวกมาละงี้ก็ได้เนาะเปลี่ยนเป็นความสูงต่อผมก็สิบสี่ตลอดเลยครับยังไม่ทันเปลี่ยนอะไรเลย โอ้โหไม่ได้ครับเปลี่ยนเป็นสิบ ได้ละเรียบร้อยนี่บวกให้เป็น สามพัน เลยคุณผู้ชมพอเสร็จแบบนี้นะฮะแล้วก็เสร็จสิ้นการหลอมได้เลยครับ สมบูรณ์แบบด้วยคุณภาพสมบูรณ์แบบเลยอันที่สองเหมือนกันเลยครับกะเอาว่าตรงเนี้ยใช้เท่าไหร่นะฮะมานี้ผมคิดว่าน่าจะสิบสี่แล้วก็ น่าจะสิบนะครับ กะแม่นเป๊ะโหอันนี้เยอะเลยก็ต้องเลือกเยอะๆนะครับยี่สิบหกก็ได้หรือสิบแปดก็ได้แล้วแต่เนาะอันนี้ผมเลือกสิบแปดก่อนจะดู ได้ประมาณนี้สิบแปด สองครั้ง แล้วก็สิบครั้งหนึ่ง โอ้ยน่าจะเลยนะคุณผู้ชม อุ้ยไม่เลยครับได้พอดีด้วย โอเคอันนี้ความสูงต่อเลยครับอันนี้น่าจะเป็นสิบสี่กับสิบนะครับ ไปเอ้ยไม่ใช่ดิสิบสี่ สองรอบโอเคเรียบร้อย สามพัน เป๊ะ แล้วก็เสร็จสิ้นการหลอมได้เลยนะครับ นี่สมบูรณ์แบบอีกแล้วโอเคพอหลอมเสร็จ สามพัน สองรอบนะครับเรากลับเข้ามาดูในนี้เนี่ยมันก็จะตรงเป๊ะนะครับเพราะว่าคะแนนคุณภาพสูงสุดคือ สองพันเจ็ดร้อย เนาะเราก็จะได้ของครบพอดีแล้วก็อันนี้ก็ สองพันเจ็ดร้อย เหมือนกันเนาะลูกที่สองก็รอวันอีกวันหนึ่งนะครับส่วนอันนี้เตรียมดอกไม้ไฟก็กดเพื่อจุดได้เลยนะครับนี่เริ่มจุด จุดในห้าวินาทีเราสามารถเอามาเล่นได้นั่นเองเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเอาไว้เล่นโอ้ยเป็นรูปอะไรรูปหมีเหรอเมื่อกี้เราก็สามารถเข้ามาเปิดใหม่ได้เรื่อยๆนะครับกิจกรรมแบบที่สองการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่นะฮะเป็นการล่องเรือหรือตามหาสมบัติต่างๆนั่นเองจุดแรกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยให้มากำจัดโจรพวกนี้นะคุณผู้ชมอย่างแรกเรามาเอาดอกไม้ไฟตรงนี้เก็บไปเพื่อลดเกาะไอ้ตัวบอสนะครับตัวนี้โยนใส่กดตัวทีถ้าเป็นคอมนะครับ โอเคแล้วก็เกาะมันก็จะหายไปละ เราก็กำจัดได้ง่ายๆนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นว่ามันถึกก็แปลว่ามันมีเกาะอยู่เราต้องเอาดอกไม้ไฟมานะครับโอเคก็จะประมาณนี้เนี่ยเกาะมันก็ เลือดมันก็จะไหลเป็นน้ำเลยคุณผู้ชม หัวหน้าตายลูกน้องก็จบเลยครับ โอเคเรียบร้อยจุดแรกได้เก็บไปแล้วครับแล้วก็ถ้าจุดไม่ขึ้นเราก็เข้าไปในกิจกรรมเหมือนเดิมเพื่อกดนำทางนะฮะมันจะมีจุดใหม่ขึ้นมาแล้วก็กดนำทางไปแล้วก็ไปจุดต่อไปได้เลยครับหยิบดอกไม้ไฟก่อนครับแล้วก็กดลดเกาะมันนะฮะแล้วก็จัดเต็มได้เลยคุณผู้ชม
影の
เกาะมันหมดแล้วตอนนี้
錬気開始。
เราก็จัดแบบหนักได้เลยนะฮะ
神里流。消滅。
นี่เลือดไหลเป็นน้ำเลย ตอนแรกมันจะถึกนะฮะตอนมันมีเกาะ โอเคจุดต่อไปมันก็จะมีเด้งขึ้นมาแล้วเราก็ไปตามนี้เลยเนาะเสร็จแล้วก็มาจุดต่อไปได้เลยนะครับกดเข้าท้าทายได้เลยแล้วก็จะเป็นกล่องให้เราแบบเอาเรือไปตามทะเลนะฮะ ล่องไปตามทะเลเลยคุณผู้ชมยิงปุ๊บ ก็ยิงให้มันตายหมดนะฮะแล้วก็เก็บกล่องแล้วก็มาเจอพวกบินได้อันนี้อีกนะคุณผู้ชมอยู่ห่างๆมันนะครับอันนี้ผมขอเตือนเพราะมันจะระเบิดแบบเนี้ยบางตัวเป็นน้ำแข็งก็โดนน้ำแข็งด้วยเก็บอันนี้ก็จะไม่มีมอนแล้วนะก็คือจุดสุดท้ายนั่นเองแล้วก็จะเป็นการตัดเส้นทางการลำเลียงนะครับไปทำลายไอ้โดมพวกนี้ผมจะมาเล่นเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับอันนี้คือด่านที่สองนะฮะด่านที่หนึ่งอาจจะง่ายกว่าหน่อยหนึ่งแต่มันก็เล่นเหมือนกันนะครับโอเคมันจะมีบอลลูนออกมาเราต้องทำลายไปเรื่อยๆนะครับยิงกล่องระเบิดเงี้ยให้มันแบบ โดนทำลายแล้วก็เก็บอันนี้ไปด้วยนะฮะคุณผู้ชมก็ทำลายพวกโจรพวกนี้ไปเรื่อยๆ แบบรอให้มันมาถึงจุดนะครับ แล้วก็ยิงระเบิดใส่เลยปืบ มันจะแรงมากเลยคุณผู้ชมประมาณนี้ ยิงปื้มนี่ มาทางข้างนี้ ไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมเราต้องทำลายให้เร็วที่สุดปึ๊บ แล้วก็เก็บอันนี้ไปด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็ระวังโดนน้ำนี้นะ โอ้ยเดี๋ยวผมไปกันมันจะดูดเราลง โอเคประมาณนี้เลย เหมือนด่านแรกเลยนะครับคุณผู้ชม ก็เก็บอันนี้ไปด้วยแล้วก็ทำลายไปด้วยนะฮะ โอเคเรียบร้อย นี่ได้ สามพันเก้าร้อย เลยนะเราใช้แค่ สามพัน เท่านั้นนะครับคะแนนเนี่ยคือกำจัดโดมให้เร็วที่สุดแล้วก็เก็บไอ้เม็ดสีนั้นไปด้วยนะฮะคะแนนมันจะได้เยอะเนาะหลักๆคือต้องทำลายโดมให้เร็วที่สุดนั่นเองนะฮะจะมีอยู่สามช่วงด้วยกันนะฮะรออีก หนึ่งวันแล้วก็อีกห้าวันอันที่สามเงามหัศจรรย์นะครับก็คือรับ quest เสร็จปุ๊บก็มาหาเธอได้เลยนะคุณผู้ชมเริ่มไปได้เลยจะมีสามอันด้วยกันนะครับผมทำไปแล้วนะกระถางธูปเรือแล้วก็ว่าวนะครับของคนอื่นจะเป็นรูปอะไรอันนี้คุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับกระถางธูปก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมเราจะทำได้ยังไงก็คือนี่เราจะดูความคืบหน้าตรงนี้นะครับถ้ามันขึ้นปุ๊บเราก็จะหันไปฝั่งนั้นต่อนั่นเองเนาะเนี่ยพอมันมีความคืบหน้าขึ้นเราก็ไปต่อเลยครับประมาณนี้แล้วก็หมุน หมุน นี่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม มันจะยากนิดนึงเนาะแรกๆอ่ะเราต้องลองหมุนเล่นๆดูก่อนนะครับใครเป็นกระถางธูปเหมือนกันก็มันจะเอียงๆประมาณนี้นะครับก็ทำองศาให้ถูกเนาะแล้วก็ปริศนาต่อไปก็จะเป็นนี่เรือเราจะสังเกตตรงความคืบหน้าการไขปริศนานะครับมันจะเพิ่มถ้าหมุนผิดด้านมันจะลดนะครับถ้าหมุนถูกด้านมันจะเพิ่ม โอเคลด พอลดปุ๊บเราเปลี่ยน เป็นการหมุนอย่างนี้แทนเนาะ ลองดูมุมดีๆนะครับถ้าได้ก็คือประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมทุกคนไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับเพราะว่าผมทำสองรอบมันยังไม่เหมือนกันสองรอบเลยมันจะเอียงซ้ายเอียงขวาอย่างเงี้ยโอเคพอทำเงาปริศนาทั้งสามอันได้แล้วก็จะผ่านแล้วนะครับวันแรกส่วนกิจกรรมสุดท้ายอันนี้เราแค่มาต่อสู้กับเธอเท่านั้นนะครับประมาณนี้เลยเนาะได้อันนี้มาแลกของรางวัลนั่นเองพอครบทุกกิจกรรมนะครับเรามาดูความร่วมมือที่ดีเยี่ยมเราจะได้ตัวละครสี่ดาวเลือกรับได้หนึ่งตัวนะฮะเราจะสะสมอันนี้ให้ถึงพันแล้วอันนี้อีกพันหนึ่งถ้าเล่นกิจกรรมไปทุกรอบนะครับยังไงก็ครบอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงเนาะรางหยกประหลาด หนึ่งพัน นะครับยังไงเราต้องรอถึงวันสุดท้ายอยู่แล้วครับอันนี้ถ้าใครยังไม่มียุนจินนี่โอกาสดีเลยคุณผู้ชมก็อีกอันนึงเงาใต้แสงจันทร์จะได้ชุดของเจ๊หนิงกวงมาแล้วนะครับคุณผู้ชมเนี่ยมันจะสะสมอันนี้ให้เรานะครับเราจะใช้ไปแล้วแต่มันก็จะสะสมเป็นยอดให้เรานั่นเองเนาะว่าเราเคยมีกี่อันอะไรประมาณนี้เนี่ยผมก็ใช้ไปหมดแล้วนะ อันนี้ก็ใช้เหลือร้อยหนึ่งแล้วเนี่ย อันนี้เหลือพันสองหกสิบอันนี้ไม่มีสักอัน แล้วมาดูเงาใต้แสงจันทร์เนี่ย พันสองเนี่ยผมใช้ไปแล้ว นี่อันสุดท้ายเป็นกิจกรรมสุดท้าย เรื่องต่อสู้กับเทพอสูรนะฮะ เล่นกิจกรรมนี้จะได้ฟรีๆนะครับ แต่พอจบกิจกรรมจะมีขายในร้านขายเนาะ มีขายเหมือนบาบาร่าเลยนะครับ บาบาร่านี้ก็แจกฟรีตอนกิจกรรมเกาะแอปเปิลนะฮะ โอเคสำหรับกิจกรรมทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย